โอ องค์พระจอมราชาบุตรองค์พระเจ้า ผู้ปกเกล้าสากล ทรงยอมสิ้นพระชนไถ่โทษพ้นทางความตาย ให้มีชีวิตใหม่ กลับสู่อ้อมแขนองค์พระบิดาผู้ทรงชัย ทรงเป็นพระคุณยิ่งใหญ่ ใครจะเหมือนดังพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับฟังการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าอยู่นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่พระศาสนจักรเชิญชวนเราให้สมโภชพระวรกาย และพระโลหิตพระคริสตเจ้า วันนี้เราจะได้ฟังว่าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้าง และเราจะมีแนวทางพัฒนาและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอย่างไร เราจะเริ่มต้นด้วยการรับฟังพระวาจาของพระเจ้าพร้อมๆกัน พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา เวลานั้น ประชาชนได้ติดตามพระเยซูเจ้าไป พระองค์ทรงต้อนรับเขาและตรัสสอนเขาเรื่องพระอาณาจักรของพระเจ้า ทรงรักษาคนที่ต้องการการบำบัดรักษา เมื่อจวนถึงเวลาเย็น อัครสาวก12คนมาทูลพระองค์ว่า ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้ประชาชนกลับไปเถิด เขาจะได้ไปตามหมู่บ้านและชนบทโดยรอบ เพื่อหาที่พักและอาหาร เพราะขณะนี้เราอยู่ในที่เปลี่ยว พระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านทั้งหลาย จงหาอาหารให้เขากินเถิด เขาทูลตอบว่า เราไม่มีอะไร นอกจากขนมปัง5ก้อนและปลา2ตัวเท่านั้น หรือว่า เราจะไปซื้ออาหารสำหรับคนเหล่านี้ทั้งหมด ที่นั่น มีผู้ชายประมาณ 5,000 คน พระองค์จึงตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า จงบอกให้พวกเขานั่งลงเป็นกลุ่ม กลุ่มละประมาณ50คน เขาก็ทำตาม และให้ทุกคนนั่งลง พระเยซูเจ้าทรงรับขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวนั้นมา ทรงแงนพระพักตร์ขึ้นมองท้องฟ้า ทรงกล่าวถวายพระพร ทรงบิขนมปังส่งให้บรรดาศิษย์นำไปแจกจ่ายแก่ประชาชน ทุกคนได้กินจนอิ่ม แล้วยังเก็บเศษที่เหลือได้12กระบุง พระวาจาของพระเจ้า พี่น้องที่รัก การสมโภชพระวรกายและพระโลหิตพระคริสตเจ้า หรือสมโภชศีลมหาสนิทนั้น นับเป็นการฉลองที่ยิ่งใหญ่เหตุการณ์หนึ่งของคริสตชน โดยมีจุดประสงค์เพื่อการเคารพศีลมหาสนิท อาศัยการอุทิศตนของพระคริสตเจ้าด้วยเนื้อและเลือดของพระองค์ ผ่านทางความทุกข์ทรมาน การสิ้นพระชนม์ด้วยความนบนอบและความรัก การฉลองนี้มีจุดเริ่มต้นที่ประเทศฝรั่งเศส ในกลางศตวรรษที่ 13 และแผ่ขยายไปยังกลุ่มคริสตชนทั่วโลก ในยุคสมัยของพระสันตะปาปาเออร์บันที่ 9 ราวปีคริสตศักราช 1264 คำสอนจากพระวาจาของพระเจ้าประจำสัปดาห์นี้ 1. จากบทจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่ 1 บทที่ 11 ข้อ 23 ความว่า ข้าพเจ้าได้รับสิ่งใดมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้มอบสิ่งนั้นต่อให้ท่าน หมายความว่า ชีวิตเราทุกคนต้องส่งต่อพระพรและแบ่งปันความรู้ ทักษะ ความสามารถให้แก่ผู้อื่นเสมอ โดยไม่เห็นแก่ตัวหรือกักเอาไว้เฉพาะตัวเอง 2. จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา บทที่ 9 ข้อ 11 ถึง 17 ที่ประชาชนประมาณ10,000 คนเศษ ติดตามฟังคำสอนของพระเยซูเจ้า พอตกเย็นจึงหิว สาวกอยากจะให้พวกเขากลับไปกินที่บ้าน แต่พระเยซูเจ้าบอกพวกศิษย์ว่า ท่านทั้งหลายจงหาอาหารให้เขากินเถิด หลังจากนั้นก็เกิดอัศจรรย์ขึ้น เหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้าทวีขนมปังเลี้ยงคนเป็นอันมาก สอนเราทุกคนเป็นในๆว่า อัศจรรย์เกิดขึ้นเพราะผู้คนเปลี่ยนจากความเห็นแก่ตัว เป็นการเห็นแก่ผู้อื่น เห็นแก่ส่วนรวม จึงได้เอาข้าวของหรืออาหารที่ตนเก็บเอาไว้ออกมาให้กับผู้อื่น จึงมีอาหารและขนมปังเป็นจำนวนมาก อัศจรรย์เกิดขึ้น เพราะผู้คนได้ให้ความสนใจ ห่วงใยคนอื่น โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับเขา อัศจรรย์เกิดขึ้น เพราะผู้คนมีใจดี มีเมตตา และกรุณาต่อผู้อื่น อัศจรรย์เกิดขึ้น เพราะผู้คนมีการดูแลสุขภาพของตัวเอง ด้วยความรับผิดชอบ เพื่อส่งต่อความดีกับผู้อื่น อัศจรรย์เกิดขึ้น เพราะเราได้รับพระกายและพระโลหิตเข้ามาในตัวเรา และทำให้เราละไม้คล้ายพระองค์ยิ่งขึ้น ชีวิตของพระเยซูเจ้ากว่าจะได้พลีพระกายและพระโลหิต พระองค์ทรงทำงานหนัก ทรงพบกับปัญหาที่ซ้ำซาก มีหลายคนปองร้าย ตำหนิด่าแช่ง มีความทุกข์ลำบาก มีคนนินทา พบกับความผิดหวังต่างๆ ดังนั้นเป็นแบบอย่างของพระองค์เองที่มีต่อเราแต่ละคน ที่จะต้องเสริมพลังให้เข้มแข็ง เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เช่น 1. เมื่อเจองานหนัก ให้บอกกับตัวเองว่า นี่คือโอกาสในการเตรียมความพร้อมสู่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต 2. เมื่อเจอปัญหาที่รุมเร้าซับซ้อน ให้บอกกับตัวเองว่า นี่คือบทเรียนของชีวิต นำไปสู่การแก้ไขปัญหา และมีปัญญาที่เฉียบคมมากยิ่งขึ้น 3. เมื่อเจอความทุกข์หนัก ให้บอกกับตัวเองว่า นี่คือแบบฝึกหัดที่จะช่วยให้เกิดทักษะแห่งชีวิตที่เยี่ยมยอด 4. เมื่อเจอการตำหนิ ให้บอกตัวเองว่า นี่คือการชี้ขุมทรัพย์ค่ามหาศาล 5. เมื่อเจอคำนินทา ให้บอกกับตัวเองว่า นี่คือสิ่งสะท้อนว่าเรายังเป็นคนที่มีความหมายในสายตาคนอื่น 6. เมื่อเจอความผิดหวัง ให้บอกกับตัวเองว่า นี่คือวิธีที่ธรรมชาติกำลังสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตของเรา แนวทางเหล่านี้เป็นแนวทางบางส่วนในการสร้างพลัง ต่อยอดพรสวรรค์ที่เราได้รับมาเพื่อจะส่งต่อผู้อื่น จำไว้เสมอว่า ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อจะได้ดูแลผู้อื่นต่อไป สภาพชีวิตของพวกเราทุกวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ที่คิดมามี2ประการ ประการแรก หลายคนกำลังใช้ชีวิตแบบปัจเจกนิยมเป็นหลัก คือยึดตัวเองก็พอแล้ว ไม่สนใจ ไม่ยุ่งเรื่องของสังคม ตัวเองอิ่ม ตัวเองมี ตัวเองเป็น จบแล้ว และในที่สุดก็จะถลำลึกไปที่ตัวกูของกู ทรัพย์กู ลูกกู ภรรยากู สามีกู รถกู บ้านกู ที่กู และอื่นๆ 2. หลายคนชาชินอยู่กับสภาพธุระไม่ใช่ และดูเหมือนจะเป็นปกติสำหรับสังคมไทยไปเสียแล้ว เช่น อยากจะให้คำแนะนำที่ดีกับคนอื่น แต่เกรงเขาจะบอกว่าเผือก อยากจะช่วยเหลือเมื่อเห็นอุบัติเหตุ เกรงว่าจะเข้าเนื้อเปลืองตัวเหมือนกับหลายๆกรณีที่ผ่านมา จึงทำให้พื้นที่ของคนที่อยากทำความดีนั้นแคบลง แล้วเราจะมีแนวทางพัฒนาและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้อย่างไร สัปดาห์นี้ขอเสนอ3ข้อ ข้อแรก ให้ดูแลรับผิดชอบชีวิตของตนเองอย่างดีที่สุด โดยคิดว่าหากขาดเราไปสักคนแล้ว หลายๆคนในครอบครัวคงจะต้องลำบาก ข้อ 2 ฝึกการให้คนอื่นด้วยความจริงใจและใจกว้างเสมอ ข้อ 3 จงจดจำคน3ประเภทนี้อย่าได้ลืมเขาเป็นอันขาด ซึ่งอาจารย์จตุพลได้บอกว่าคน3ประเภทได้แก่ ประเภทแรก คือคนที่ช่วยเหลือเราในยามลำบาก ประเภทที่2คือคนที่เดินจากเราและหันหลังให้เราในยามที่เราลำบาก ประเภทที่3คือคนที่เป็นเหตุให้เราต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนั้น พี่น้องนี่คือการแบ่งปันประจำสัปดาห์นี้ ขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตรและพระจิต อาเมน จากคุณพ่อชวริตสาสาย